ความคิดถึง ถ้ามันสามารถเปลี่ยนแปลงเป็นเงินได้ ฉันว่าป่านนี้ ฉันคงรวยเป็นเศรษฐีหลายร้อยล้านไปแล้วล่ะ เพราะมันมากมาย มากมายเสียจนกลั่นกรองออกมาเป็นคำพูดไม่ได้เลย ฉันชื่อดารันพร ความหมายนั้นหรือ มันแปลว่าทับทิมอันประเสริฐ ฮะ ทับทิมอันประเสริฐ แต่แท้จริงฉันก็ไม่ต่างอะไรกับเม็ดทราย หรือก้อนกรวดที่ถูกวางไว้ที่ไหนสักแห่ง ฉันเติบโตมากับคนที่ขึ้นชื่อว่าเป็นคนข้างบ้าน ฟังดูมันก็แปลกๆใช่ไหมล่ะ แต่มันก็เป็นเรื่องจริง ถือว่าช่วยลูกนกลูกกานะครับป้า ยายตองเป็นเด็กดีเลี้ยงง่าย ผมไม่ได้ให้เลี้ยงฟรีๆนี่คือสมบัติที่ผมมีทั้งหมด มันน่าจะพอสำหรับค่าเลี้ยงดูและค่าเล่าเรียนจนกว่ายายตองจะจบการศึกษา ผมฝากด้วยนะครับ อนุชิน ยื่นกระเป๋าใบเขือง ใส่มือหญิงวัยกลางคน ก่อนจะเข้ามาสวมกอดบุตรสาว ลูบหัวเธอเบาๆด้วยความอาวรณ์ เชื่อฟังยายเขานะลูก รอพ่ออยู่ที่นี่ ไม่นานหรอก พ่อจะกลับมารับ อนุชินพูดด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ ก่อนที่เขาจะเดินจากไป ดวงพร หญิงวัยห้าสิบกว่า ยืนมองเด็กน้อยที่ร้องไห้ตามพ่อด้วยความสงสาร มันเป็นภาพที่เห็นแล้วช่างหดหู่ใจยิ่งนัก การพลัดพราก หรือการจากลาที่ไม่มีเหตุผล และไม่ทันได้เตรียมตัวและเตรียมใจ สร้างคำถามมากมาย และมันก็ไร้ซึ่งคำตอบ มานี่ลูก มาอยู่กับยายนะ ไม่นานพ่อก็มารับ ไม่ร้องนะลูก โอ้ เธอโอบกอดเด็กน้อย ส่งผ่านความรักและความอบอุ่นไปยังจิตใจที่แตกสลาย ด้วยหยดน้ำตาที่พร่างพลูเต็มสองแก้ม แม่คะ ให้ใบตองไปนอนกับหนูก็ได้ค่ะ จะดีเหรอลูก ใกล้สอบเข้ามหาลัยแล้วนะ เดี๋ยวน้องจะกวนหรือเปล่า ออมขวัญเดินมาทรุดตัวลงนั่งต่อหน้าเด็กสาว จับไปที่ต้นแขนเบาๆ ยิ้มผ่านดวงหน้าและสายตาของความอ่อนโยน เรามาเป็นครอบครัวเดียวกันนะคะ ให้ตองอยู่ด้วยจริงๆเหรอคะ เด็กน้อยพูดด้วยน้ำเสียงฉะฉาน พร้อมปาดน้ำตา ส่งรอยยิ้มให้ออมขวัญด้วยท่าทางน่าเอ็นดู ดีเลย งั้นหิ้วกระเป๋าตามฉันมา เอ๊ะ เรียกฉันว่าคุณอาดีกว่านะ ฉันอยากเป็นอา ก็ได้ค่ะอา อืม อาขวัญ เรียกว่าอาขวัญก็ได้นะจ๊ะ ค่ะ อาขวัญ เวลาของความทุกข์ มันก็ย่อมผ่านไปรวดเร็ว เมื่อมีความสุขเข้ามาเติมเต็มอย่างไม่เคยได้รับจากไหนมาก่อน ความรักความอบอุ่นจากคนที่ไม่ใช่ญาติ แต่มันกลับมากมายจนล้น ดารันพรเติบโตมากับบิดา จึงไม่ค่อยมีความอ่อนโยนและความอ่อนหวานเหมือนเด็กผู้หญิงทั่วๆไป ทุกคืนในอ้อมกอดของคนที่ขึ้นชื่อว่าอา มันอบอุ่นและเหมือนมีเกราะป้องกันคุ้มภัยอยู่ตลอดเวลา ตอง คิดหรือยังว่าจะเรียนต่อที่ไหนลูก ตองขอทุนไปแล้วค่ะคุณยาย รอแค่เขาตอบรับ ทำไมต้องไปเรียนไกลๆด้วย แถวนี้มีที่เรียนเยอะแยะ ยายเป็นห่วง เพิ่งอายุสิบสองเอง จะไปอยู่ต่างบ้านต่างเมืองได้ยังไง ไม่สงสารยายหรือ เหงานะ ถ้าตองไม่อยู่น่ะ อาขวัญก็ใกล้จะจบมหาลัยแล้วนี่คะ เดี๋ยวก็ต้องมาช่วยคุณยายทำกิจการอยู่ดี อืม เดี๋ยวเขาก็ต้องแต่งงาน เขาก็คงไปอยู่บ้านแฟนเขา คำพูดของดวงพรทำเอาดรัณพรรู้สึกตกใจและแปลกใจ ที่จู่ๆก็เพิ่งรู้ว่าอาสาวของเธอมีแฟนแล้ว ทั้งๆที่อยู่ในห้องเดียวกันมาถึงสี่ปี แต่กลับไม่รู้เรื่องราวอะไรเลย ความน้อยใจเริ่มเข้าครอบงำ เหมือนกำลังจะโดนแย่งความรัก วันนี้ตองเป็นอะไรคะ ทำไมดูหงอยๆ มีอะไรจะปรึกษาอาหรือเปล่า เปล่าค่ะ อาขวัญคะ ว่า อายังรักตองอยู่ใช่ไหมคะ ทำไมพูดแบบนั้นล่ะเด็กโง่ ก็คุณยายบอกว่าอาขวัญมีแฟนแล้ว และอีกหน่อยก็ต้องแต่งงาน อือฮึ แล้วทำไม เปล่าค่ะ ไหน หันมาหาอาก่อน ออมขวัญจับใบหน้าเด็กสาวในตาคมให้หันมาเผชิญหน้า ฟังนะคนเก่ง ความรักที่อามีให้ใบตองมันก็ยังคงเท่าเดิม และมันไม่มีวันเปลี่ยนแปลงไป จำไว้นะอย่าคิดมาก ออมขวัญพูดพลางสวมกอดเด็กสาวด้วยความรักและความเอ็นดู แม่คะ แม่เห็นช่อกุหลาบที่วางตรงระเบียงไหมคะ อะไรลูก แม่ไม่เห็น ทำไมหรือ ก็กุหลาบเอกให้มานะคะ ขวัญว่าจะเอามาแขวนตากให้แห้ง เผลอแป๊บเดียว หายไปไหนก็ไม่รู้ วันนี้แม่จวงก็ไม่อยู่ คงไม่ได้เก็บไปหรอกมั้ง แม่ไม่รู้นะ ไปถามยายตองดูไป เห็นถือหนังสือเดินเข้าไปในสวนหลังบ้านน่ะ ใบตอง ออมขวัญ เอ่อเรียกคนที่กำลังนั่งอ่านหนังสือตรงโต๊ะหินอ่อนด้วยน้ำเสียงเข้ม เห็นช่อกุหลาบอาไหม ที่วางอยู่ตรงชานระเบียงน่ะ ไม่เห็นค่ะ ดารันพรตอบด้วยน้ำเสียงเรียบเฉย อาจะถามอีกทีนะ ว่าใบตองเห็นมันไหม ดารันพรหันมาสบตาพูดด้วยใบหน้าเรียบเฉยเช่นเคย ไม่เห็นค่ะ ออมขวัญถือกุหลาบช่อใหญ่ที่เธอแอบไว้ด้านหลัง ออกมาชูให้ดารันพรดู ก่อนจะตำหนิด้วยน้ำเสียงที่เอาจริงเอาจัง แล้วนี่มันย้ายไปอยู่ในถังขยะได้ยังไง หัดเป็นคนโกหกตั้งแต่เมื่อไหร่กัน อาผิดหวังในตัวตองมากนะ ดารันพรนิ่งเงียบ ก้มหน้าหลบสายตาที่เกรี้ยวกราด ทำไมถึงเอาไปทิ้งบอกเหตุผลอามา ไม่มีเหตุผลค่ะ ออมขวัญใช้ฝ่ามือฟาดไปที่ต้นแขนเด็กสาวเต็มแรงด้วยความโมโห สายตาที่ดารันพรมองตอบ เอ่อคลอด้วยน้ำใสๆ ที่มันแทบจะเอ่อล้นออกมา ออมขวัญรู้สึกผิดขึ้นมาทันที แต่ความถูกต้องมันควรมาก่อนเสมอ บอกเหตุผลอามาเดี๋ยวนี้ ใช่ ตองเป็นคนทิ้งเอง ตองเกลียดกุหลาบ ตองไม่ชอบมัน ตองไม่อยากเห็นมัน ออมขวัญเดินเข้ามาประชิด จับไปที่ต้นแขนเต็มแรง ทำไมถึงไม่ชอบ อาขอเหตุผลหน่อยได้ไหม ดารันพรผลักอกออมขวัญออก ก่อนจะตะเบงเสียงใสด้วยความน้อยใจ ตองไม่ชอบให้ใครมาวุ่นวายกับอา ตองหวง อาได้ยินไหมว่าตองหวง หยุดพูดเรื่องบ้าๆแบบนี้นะ เป็นเด็กเป็นเล็ก หัดแยกแยะให้ออกสิ ความรักมันมีหลายรูปแบบ อาก็เคยบอกแล้ว จำไม่ได้หรือไง ว่าความรักของอาจะไม่มีวันเปลี่ยนไป ไม่จริง ตอนนี้อารักมัน อารักคนอื่น หยุด หยุดก้าวร้าว ถ้ายังขืนพูดไม่รู้เรื่องแบบนี้ ต่อไปเราไม่ต้องมาเป็นอาหลานกันอีก ก็ได้ ดารันพร เอ่ยด้วยน้ำเสียงแผ่ว ก่อนจะเดินหันหลังไปยังโต๊ะหินอ่อนตามเดิม ด้วยอาการนิ่งเฉย ที่มีหยดน้ำตาไหลรินอย่างไม่ขาดสาย เสียงสะอื้นของคนที่นั่งหันหลังให้ ออมขวัญรู้สึกปวดใจไม่น้อย แต่ทิฐิมีเหนือสิ่งอื่นใดเสมอ เธอเดินออกจากตรงนั้นด้วยความเงียบเช่นกัน ดวงพรซึ่งได้ยินและเห็นเหตุการณ์ทั้งหมด กลับรู้สึกหนักใจในเรื่องที่เกิดขึ้น เธอเป็นผู้ใหญ่ที่ผ่านอะไรมามาก ซึ่งพอจะเข้าใจในความรู้สึกของดารันพรดี ดารันพรย้ายห้องมานอนกับดวงพรหลังจากเกิดเรื่อง ไม่นาน เด็กสาวก็ได้เข้าไปศึกษาต่อในโรงเรียนประจำที่ห่างไกล แรกๆก็ยังคงติดต่อมาหาดวงพรบ้าง แต่หลังๆก็เริ่มห่างหาย เธอทำงานส่งตัวเองเรียนตั้งแต่จบมัธยมปลาย โดยไม่รบกวนเงินจากทางบ้านแม้แต่อย่างใด ด้วยความเก่งและความขยัน เธอได้ทุนไปศึกษาต่อจนจบปริญญา กลับมาทำงานใช้ทุนอยู่สองปี และหาประสบการณ์อีกสองปี ในบริษัทเอกชนยักษ์ใหญ่แห่งหนึ่งในต่างแดน ด้วยความฉลาด และหัวการค้า เธอได้ร่วมทุนเปิดบริษัทกับเพื่อนจนร่ำรวย และสามารถวางมือให้เพื่อนดูแลกิจการได้ มันก็ถึงเวลา ถึงเวลาที่เธอจะกลับมาเยี่ยมใครบางคน ที่เธอเฝ้าคิดถึงมาโดยตลอด ในระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมา แม้ทุกอย่างจะเปลี่ยนไปตามกาลเวลา เธอก็พร้อม พร้อมจะทำใจยอมรับ เพราะตอนนี้ เธอโตเป็นผู้ใหญ่ที่มีเหตุผล และหน้าที่การงานที่ต้องรับผิดชอบ ขอเพียงได้เจอ สักครั้งก็ยังดี แม่คะ พรุ่งนี้หมอนัดนะคะ อย่านอนดึกล่ะ หนูขอตัวไปนอนก่อนรู้สึกครั่นเนื้อครั่นตัวยังไงก็ไม่รู้ อืม อย่าลืมหาหยูกหายาทานนะลูก เดี๋ยวจะไม่สบายเอา จ้าแม่ ดวงพร หญิงชราวัยแปดสิบเอ็ด มองตามลูกสาวด้วยความกังวลใจ ตั้งแต่ย้ายมาอยู่บ้านสวน ออมขวัญก็เอาแต่ทำงาน จนลืมชีวิตส่วนตัว ไม่เที่ยว ไม่สังสรรค์ และไม่สุงสิงกับใคร ออมขวัญได้เข้ารับราชการตั้งแต่เรียนจบใหม่ๆ เธอย้ายมาอยู่ต่างจังหวัด ด้วยความห่วงมารดาที่แก่มากแล้ว เธอจึงใช้เงินเก็บทั้งหมด มาซื้อที่ปลูกบ้านย่านชานเมือง ซึ่งสงบและน่าอยู่ โอบล้อมไปด้วยธรรมชาติและหุบเขา คุณ คุณมาหาใครคะ หญิงวัยกลางคน ตะโกนข้ามรั้ว ถามหญิงสาวหน้าตาดี รูปร่างสูงโปร่ง แต่งตัวดูสะอาดสะอ้าน ผิดจากชาวบ้านธรรมดา ที่เธอกำลังยืนชะโงกหน้ามองเข้าไปในบ้านฝั่งตรงข้าม ดรัณพร หันมาตามเสียง เดินตามมายังต้นเสียง เธอยกมือพนมด้วยความนอบน้อม สวัสดีค่ะคุณน้า คนบ้านนี้เขาไปไหนกันหมดคะ เหมือนไม่มีคนอยู่ อ๋อ คุณยายดวงพรเหรอ เขาย้ายไปอยู่กับลูกสาวเขาที่ต่างจังหวัดแน่ มีอะไรกับเขาหรือเปล่า เอ๊ะ หน้าหนูคุ้นๆนะ ค่ะ ตองเองค่ะคุณน้า อ้าว หนูใบตอง โตเป็นสาวสวยซะด้วย น้าจำแทบไม่ได้ มาก็ดีแล้ว คุณยายเขาฝากจดหมายไว้ให้หนูอยู่นะ เขารอหนูตลอด พูดถึงตลอดเลยด้วยซ้ำ เราไปอยู่ไหนมาล่ะ ทำไมใจดำจัง ไม่ยอมส่งข่าวส่งคราวบ้างเลย เออ หนูย้ายไปหลายที่ค่ะ งั้นรอนะแป๊บนะ เดี๋ยวไปเอาจดหมายมาให้ ไม่นาน หญิงวัยกลางคนก็เดินมาพร้อมยื่นซองจดหมายสีขาวให้ อ่ะ เก็บไว้ให้หลายปีละ ไม่รู้ข้างในเขียนอะไร ดารันพรรับก่อนจะยกมือไหว้อีกครั้ง ขอบคุณคุณน้านะคะ งั้นหนูขอตัวกลับก่อน เธอพูดพลางเดินขึ้นรถตู้ที่จอดรอเธออยู่ กลับโรงแรมค่ะลุง ทุกตัวหนังสือที่เธอได้อ่าน มันมีแต่ถ้อยคำของความรักและความห่วงใยของหญิงชรา ที่มีให้กับหลานนอกไส้อย่างเธอ ดารันพร มองที่อยู่ที่แนบมากับซองจดหมาย ด้วยรอยยิ้มบางๆบนใบหน้า เสียงใครมากดกริ่งหน้าบ้านไปดูสิลูก วันนี้แม่ใช้จันไปซื้อของที่ตลาดคงยังไม่กลับหรอก ค่ะแม่ ดารันพรมองลอดประตูรั้วเหล็กดัด จ้องไปยังหญิงสาวรูปร่างหน้าตาดี ผิวขาว ผมยาวปล่อยสลวยเต็มแผ่นหลัง เธออยู่ในชุดเสื้อแขนกุดกระโปรงสั้นสีหวาน ที่กำลังทำท่าสวมรองเท้าแตะด้วยความรีบเร่ง ในตอนนี้ หัวใจเธอเต้นแรงจนไม่เป็นจังหวะ เธอเก็บอาการและซ่อนดวงตาคู่สวย ภายใต้แว่นกันแดดสุดหรู ข้างกายมีกระเป๋าลากใบใหญ่สีดำวางอยู่ ประโยคแรกที่ได้ยิน มันทำเอาคนที่ยืนรอเกือบหูดับ เพราะมันคือน้ำเสียง น้ำเสียงที่เธอเฝ้ารอฟังมาหลายปี มาหาใครคะ คุณคะ คุณได้ยินที่ฉันพูดไหม ฉันถามคุณว่าคุณมาหาใคร เออ มาหาคุณยายดวงพรค่ะ รอสักครู่นะคะ ฉันขอไปเรียนท่านก่อน ดารันพรพยักหน้ารับ ด้วยใบหน้าที่เรียบเฉย แต่ภายในใจนั้นเล่า กลับกระโดดโลดเต้นด้วยความดีใจ เธอยืนลูบจมูกตัวเองด้วยความประหม่า ขณะที่ยืนรอ หญิงสาวตรงหน้าเมื่อครู่ ถึงอายุเธอจะใกล้เลขสี่เข้าไปแล้ว แต่ทุกอย่างยังคงเหมือนเดิม เธอยังคงดูอ่อนวัยเหมือนตอนที่เธอเห็นในครั้งเก่า ดารันพร ยิ้มออกมาด้วยความอิ่มใจ คุณแม่คะ มีคนมาขอพบค่ะ ใครกัน ไม่รู้ค่ะ ดูท่าทางเป็นคนมีฐานะ ดูจากผิวพรรณและการแต่งตัว แต่ดูหน้าเธอดุๆไปหน่อย ไปเชิญเขาเข้ามาก่อน ขอโทษที่ปล่อยให้รอนานนะคะ หญิงสาวพูดพลางเลื่อนประตูออก บ้านคุณร่มรื่นน่าอยู่ดีนะคะ ดารันพรหันไปส่งยิ้มบางๆที่มุมปาก ค่ะ พอดีคุณแม่ท่านชอบต้นไม้นะคะ เธอตอบด้วยน้ำเสียงสุภาพ แต่ก็ชำเลืองตามองคนที่เดินตามเป็นระยะ ดารันพรมองหญิงชราที่กำลังจ้องมองเธอลอดผ่านแว่นตาที่หนาเตอะ ด้วยสายตาที่เสื่อมสภาพตามกาลเวลา เธอจ้องด้วยใบหน้าที่สงสัย หญิงสาวคุกเข่าลงตรงพื้นพรม ก่อนจะก้มลงกราบ ดวงพรส่งสายตาไปยังบุตรสาวที่ยืนอยู่ไม่ห่าง ก่อนจะเอ่ยถามคนตรงหน้าด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยน หนูคือใครกันล่ะลูก แล้วมากราบฉันทำไม ดารันพรคลานไปใกล้ๆ ก่อนจะถอดแว่นกันแดดวางไว้ข้างๆ คุณยายจำตองไม่ได้เหรอคะ ยายตองหลานยาย ดวงพรรีบขยับเข้าหา ในขณะที่หญิงสาวก็โผล่เข้ากอดหญิงชราด้วยความคิดถึง น้ำตาแห่งความยินดี ไหลลงตามรอยย่นบนใบหน้าของดวงพร ดารันพรใช้มือเรียวเกลี่ยน้ำตาที่รินไหล โอ้ ไม่ร้องนะคะคุณยาย ตองอยู่ตรงนี้แล้ว แต่สายตาที่ออมขวัญจ้องมองหญิงสาวที่ในครั้งหนึ่งเรียกเธอว่าอา เป็นสายตาของความว่างเปล่า เธอเรียกเข้าครัวก่อนจะรินน้ำใส่แก้ว แล้วนำไปวางเสิร์ฟไว้ข้างๆหญิงสาว ดื่มน้ำเย็นๆก่อนค่ะ ดารันพรหันมาสบตา ก่อนจะยกมือพนมไหว้อย่างนอบน้อมเช่นกัน สวัสดีค่ะอาขวัญ อาสบายดีไหมคะ ออมขวัญตอบด้วยใบหน้ายิ้มเล็กน้อยอย่างไม่เสียมารยาท อาสบายดี กลับมาอยู่ด้วยกันนะลูก ยายคิดถึงยายแก่แล้ว คงอยู่อีกไม่นานหรอก กลับมาอยู่กับอาขวัญเขานะ เออ ตองลางานได้แค่สามเดือนค่ะคุณยาย ตองต้องกลับไปทำงาน คุณแม่คะ คุณแม่จะให้ตองอยู่ห้องเล็กหรือห้องใหญ่คะ ก็ให้เจ้าตัวเขาไปเลือก เขาชอบห้องไหนก็ตามใจเขา ปาลูกไป เอากระเป๋าไปเก็บแล้วอาบน้ำอาบท่าให้สบายตัว เดี๋ยวค่อยลงมาคุยกัน ยายมีเรื่องถามเยอะแยะไปหมดเลยลูก ค่ะคุณยาย ดรัณพรเดินตามออมขวัญด้วยท่าทางเกรงๆ เพราะคนที่เดินนำดูท่าทางจะสงวนคำพูดขึ้นมาทันทีที่รู้ว่าเป็นเธอ หรือนางยังคงโกรธเรื่องในอดีต ดรัณพรได้แต่สงสัยอยู่ภายในใจ ห้องนี้ก็ได้ค่ะอา มองเห็นภูเขาด้วยสบายตาดี มีอะไรขาดเหลือก็บอกนะ ออมขวัญพูดพลางจะหันหลังออกจากห้อง ดรัณพรรีบคว้าข้อมือด้วยความเร็ว เดี๋ยวค่ะอา ออมขวัญก้มมองมือที่คว้าข้อมือเธออยู่ ทำเอาดรัณพรรีบปล่อยมืออย่างเร็ว เออ ตองขอโทษค่ะ อายังรังเกียจตองอยู่หรอคะ ทำไมอาต้องรังเกียจตองด้วยล่ะ ตองทำอะไรให้อารังเกียจหรือ ถ้าไม่มีอะไร อาจะขอไปทำกับข้าวก่อน เออ อาขวัญคะ หืม เปล่าค่ะ แล้วนี่ในบ้านมีใครอีกไหมคะ ก็มีป้าจัน คนดูแลบ้าน แล้ว แล้วอะไร แล้วครอบครัวของอาล่ะคะ ก็คุณแม่ไงครอบครัวของอา เรามีกันแค่สองคนเท่านั้นแหละ มีอะไรจะถามอีกไหม ออมขวัญใช้สายตาที่ค่อนข้างดุ ทำเอาดรัณพรรีบหลบสายตาต่ำเหมือนคนทำผิด เอ่อ ไม่มีอะไรถามแล้วค่ะ เดี๋ยวตองอาบน้ำเสร็จตองลงไปช่วยนะคะ ออมขวัญไม่ได้เอ่ยปากแต่อย่างใด เธอเดินออกห้องก่อนจะปิดประตูเบาๆ เดินมาหยุดยืนตรงหน้าประตูก่อนจะรีบปาดน้ำตาของความน้อยใจ ช่วงเวลาเกือบยี่สิบปีที่ขาดการติดต่อ ตัวเธอเองกับมารดาเฝ้ารอข่าวคราวด้วยความเป็นห่วงและความคิดถึง แต่ดรัณพรกลับใจดำ ไม่ยอมส่งข่าวคราวมาแต่อย่างใด จนมารดาของเธอต้องล้มป่วยไปตั้งหลายรอบ เหมือนคนตรอมใจ มันสร้างแผลในใจให้เธอโดยตลอด เธอเคยคิดอยู่เสมอว่า ถ้าวันหนึ่งวันใดที่ดรัณพรกลับมา เธอจะไม่มีวันให้อภัย แต่พอวันนั้นมาถึง เธอกลับแอบดีใจ เมื่อเห็นรอยยิ้มบนใบหน้าของมารดา แต่ความสนิทสนม มันก็จางหาย ความห่างเหินกลับมาแทนที่อย่างไม่รู้ตัว อีกสามเดือน อีกสามเดือนเท่านั้น เธอก็จะจากไปอีกครั้ง